ฮัลโหล สวัสดีครับ ผมชื่อมิกเองนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเล่น Seven Knights ในโหมด พี วี อี เป็นคลิปสุดท้ายในทั้งหมด สาม ดันที่ผมจะลงนะครับ โอเค ที่วันนี้ผมจะมาลงก็คือโหมดถ้ำมังกรเหมือนเดิมแหละ ซึ่งต่อจาก part ที่แล้วเมื่อประมาณก็หลายสัปดาห์อยู่นะ <laughs> วันนี้ผมจะมาลงในถ้ำถ้ำมังกรเครื่องประดับนะครับ ส่วนในโหมดของถ้ำอุปกรณ์ระดับความยากโหมดเก้าเนี่ยผมยังไม่ผ่านเลยนะ ณ ปัจจุบันเนี่ย โอเค ผมพยายามจะทำให้มันผ่านแล้วกันเนาะ โอเค แล้วเข้าเรื่องกันต่อ แล้วมาเครื่องประดับต่อแล้วกัน โอเค เครื่องประดับก็มีแปดชั้นเหมือนเดิม ทีมที่ใช้ก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ทั้งหมดสามทีม ยังเป็นเบลิก้าตัว damage หลักเหมือนเดิมนะ โอเค ผมขอไปเซ็ตของข้างในก่อน
น่าจะตัดสินได้แล้วล่ะนะ
นี่ โอเค ดูงี้กัน โอเค ในทีม ในวันนี้ที่ผมจัดก็มีประมาณนี้ ตัวแรก ตัวแรกครับ <laughs> คือเบลิก้าตัว damage หลักเหมือนเดิม ผมจะใส่สองจุดอ่อนนะครับ คืออ่า ถ้าใน item ประมาณเนี้ย ถ้า ถ้าจะแบบทำให้สุดก็คือเป็นอุปกรณ์นะครับ เอ้ย เป็น เป็นตัวของชิ้นพวกอุปกรณ์ พวกพลังโจมตีนะ ไม่ต้องทำพวกไอ้พวกพลังป้องกันเนี่ยไม่ต้องสูงมากครับ ขอให้มันแบบอึดๆหน่อยแล้วกัน ผมเป็นสองจุดอ่อน แล้วก็เป็นเลือดสอง แหวนก็เป็นแหวนเหมือนเดิมนะ เป็นแหวน อ่า แหวนคลั่ง เลือดน้อยตีแรง โอเค เกมมันก็เป็นคีจุดอ่อน กายภาพเวท แล้วก็ปลูกพลังเล็กน้อย limit break ตามนี้ครับ โอเค ตัวต่อไปเป็นยูริเหมือนเดิมครับ เพิ่ม buff เหมือนเดิม ไม่ต้องใส่อะไรก็ได้ครับผม เพราะอันนี้ผมไม่ได้ใส่อะไรนะ ตัวต่อไปก็เป็นเฟรลีครับ เฟรเอา เฟรลี อันนี้ผมใส่ของ พี วี อี หน่อยนะ โอเค เฟรลี อ่า ใส่แค่สองเรื่องก็พอแล้ว เจมประมาณนี้นะ ประมาณนี้ เจมไม่ต้องสูงอะไรมากครับ แต่ขอเน้น limit break กับแหวนก็พอแล้ว ขอให้มันยืนอึดๆนานๆ เซเวียเหมือนเดิมครับ เจ้าเก่า ไม่ต้องใส่อะไรก็ได้มา ผมไม่ได้ใส่เลยอันนี้ตานี้ เพราะว่าผมอุปกรณ์ก็หาย คือถ้า ถ้าอยากใส่ก็คือใส่แค่เรียกกันน่ะ คือใส่เน้นเรื่องอย่างเดียว เฟย่าผมเอามาใส่เพื่อต้านสถานะ อ่า ต้านสถานะ อ่า อัมพาตครับ เฟย่าใส่มาต้านอัมพาต ส่วน ส่วนอีกสามตัวที่ควรใส่ก็คือมีเบลิก้า เฟรลี แล้วก็เป็นยูริเนี่ยควรใส่ต้านโมสตินะ อ่า แล้วก็ แล้วก็สัตว์เลี้ยงผมก็ใช้เป็นลิเชลนะครับ แล้วก็อันนี้แผนสมุดครับ ผู้เล่น ตึ๊บ เข้าเกมกัน โอเค skill ก็ยังเหมือนเดิมครับ ใช้เป็นของยูริ เบลิก้า เฟรลี เหมือนเดิมนะ โอเค speed ของบอสนี้ค่อนข้างจะมากเท่าไหร่นะ ถ้าเราใส่เน้น speed ให้ได้ก็ยิ่งดีนะ โอเค คือถ้าถ้าเรากลัวว่า เอ้ย กลัวติดสถานะอะไรแบบเนี้ย ก็ควรก็ใส่แหวนต้านสถานะก็ได้ หรือถ้าแบบผมคิดว่านะ ผมคิดว่า ควรอัพ limit break ตามที่ผมอัพไปก็ได้นะ เพราะว่ามันจะ ใช้ทั้งสามดันเลย พอกดของยูริเสร็จปุ๊บ ผมก็กดของเบลิก้าข้างล่างต่อ คือ skill การใช้ก็เหมือนเดิมทั้งหมดสามดันนี่เลยครับ โอเค
งั้นเริ่มกันเลยมั้ย
ถ้า skill คุณไม่ไหว หรือใครไม่ไหวก็กดของยูริก่อนก็ได้นะ เพิ่ม damage และเพิ่มเวทด้วย เนี่ย มันจะเพิ่ม เพิ่มทุกตัวเลยครับ ที่เป็นสถานะ เอ้ย จะเป็นพวก buff ต่างๆครับ อ่า เพิ่มพลังโจมตีเวทแล้วก็สมดุล เพิ่มธาตุนะ ถ้ารู้สึกว่า damage ไม่ไหวจริงๆ ก็ ก็ใส่ของยูริก่อนก็ได้นะ แล้วค่อยมาใส่ของเบลิก้า แล้วก็อุกกาบาตต่อ โอเค มาละ มาเลยครับ สักสามล้านนะ อืม เอาล้านเดียวเว้ย เอาไหม มาดูกัน ว่าเลือด เอ้ย damage จะถึงไหม อุ้ยเหลือล้านเดียวเอง ถ้าเป็นอย่างนี้ก็ควรรอ skill เหมือนเดิมก็ได้ หรือว่าจะยัดยูริแล้วก็เบลิก้าต่อ คือ damage หลักๆจริงๆอ่ะ คือสมมติถ้า damage ไม่ไหวจริง แล้วก็ buff เพิ่มมันก่อนก็ได้ครับ หรือค่อยใช้ skill อย่างตัวอย่างแบบนี้นะ อาจจะเสียเวลาไปหน่อยนะ แต่ว่าขอให้มันผ่านก็พอแล้ว พอผ่านปุ๊บ ก็ ก็กด อ่า ก็กดกวาดล้างเหมือนเดิมแหละ <laughs> เอาไง เอาไง คือแหวนนะควร อ่า แหวนของเบลิก้าเนี่ยควรใส่ตอบโต้มานะ ควรเจาะตอบโต้มา โอเค สามล้านพอดี เวลาอาจจะช้าหน่อยผมขอโทษนะ คือ damage มันบางครั้งมันก็แบบ ยี่สิบล้านบ้าง มันก็ไปถึงยี่สิบล้านบ้าง อันนี้นะ มัน ผมก็ไม่แน่ ผมไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะอะไร โอเค โอเค ก็ประมาณนี้นะ สำหรับไอเทม แล้วก็อุปกรณ์ แล้วก็ตัวละครที่ควรใช้ มือใหม่ก็สามารถทำได้นะ ผมขอเน้นย้ำนะว่า มือใหม่เริ่มต้นตัวละครตัวแรกที่ควรทำคือเบลิก้า ทำให้มันสุดไปเลย บวกสิบ limit break ทำอะไรให้มันครบไปหมดทุกอย่างเลย ยัดอะไรทุกอย่าง เพราะว่าเบลิก้าเนี่ย มัน มันพาเราหมวดถ้ำมังกร เพราะว่าไอ้หมวดถ้ำมังกรเนี่ย มันมีทุกอย่างเลยที่เราต้องการ ทั้งแหวน อัญมณี แล้วก็เครื่องประดับ อ่า แล้วก็อุปกรณ์ เออ อย่างนี้ โอเค นั้นคลิปต่อไปผมจะเริ่มมาทำหมวดของสงครามชิมภาษาแล้วนะครับ ว่าผมจะใช้เมนในการลงดันยังไงนะ โอเค ผมไปแล้ว ขอบคุณครับที่รับชม สวัสดีครับ